ชอบเขตพื้นที่หนองจอกและมีนบุรีนะครับเราก็ได้จัดทีมงานลงไปในการนำเสนอในการส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับชุมชนนั้นๆนะครับก็จากวันนั้นจนวันนี้ก็เป็นระยะเวลา 5 ปีก็ทีมงานนั้นก็แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปเลยนะครับ
ค่ะไปส่งเสริมอาชีพอะไรบ้างคะผู้กองคะ
ก็สำหรับอาชีพที่ส่งเสริมเราต้องวิเคราะห์นะครับว่าชุมชนนั้นมีความเหมาะสมกับอาชีพอะไร
ค่ะ
แล้วก็คุยกับทางประธานชุมชนอย่างเช่น
ค่ะ ป้าแขกเนี่ย
ชุมชน ครับอย่างเช่นชุมชน 93 เนี่ยเป็นชุมชนที่มีพื้นที่น้อยนะครับแล้วก็คนวัยทำงานของชุมชนเนี่ยจะออกไปทำงานนอกพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่ผู้สูงวัย
ค่ะ
นะครับ
เหลือแต่สว
เหลือแต่สวนะครับ
เหลือแต่ท่านสวทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ก็เราเลยต้องวิเคราะห์ว่า อาชีพที่เราเสริมให้เป็นอาชีพการเพาะปลูกขนาดใหญ่คงไม่ได้ก็เลยไปเน้นที่
ค่ะ
พืชเศรษฐกิจจำพวก
ค่ะ
มะลิดอกดาวเรืองนะครับใช้พื้นที่น้อยการดูแลไม่ยากมากนักนะครับก็เสริมสร้างให้กับทางชุมชนนะครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าพวงมาลัยที่เราทำเนี่ยวัตถุดิบอย่างดอกมะลินี่เราปลูกเองด้วยเลยเหรอคะ
ทุกวันนี้ปลูกแต่ตอนมาระยะหนึ่งที่นอนตอนน้ำท่วมเนี่ยเขาขาดไปตอนนี้กำลังสร้างต่อ
เข้าใจ นี่แสดงว่าพยายามทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะต้นน้ำวัตถุดิบกลางน้ำเราทำเองแล้วก็เดี๋ยวปลายน้ำสงสัยต้องคุยเรื่องการหาตลาดขายของนะทุกวันนี้ป้าแขกของที่เราทำดอกไม้จันทร์ดอกไม้สดต่างๆเนี่ยนะเยอะขนาดไหนต่อวันลองบอกเป็นปริมาณได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ส่วนดอกไม้จันทร์เนี่ยนะหากินกับวัดเนาะถ้ามีตายเยอะก็ขายได้เยอะถ้าตายน้อยก็ขายได้น้อยนะคะนี่เรื่องดอกไม้จันทร์แต่
ขายหมดไหม อันนี้ไม่ค่อยอยากให้ยอดขายดีเลยอยากให้ยอดขายทรงตัวหรือลดน้อยลงจะดีกว่าเอาเป็นดอกไม้สดดีกว่านะคะ
นะ และส่วนดอกไม้สดนั้นนะคะคือเขามี3กลุ่มกลุ่มละ10คน
ค่ะ
ในกลุ่มละ10คนเนี่ยเขาทำวันหนึ่งนะเขาทำต้องทำถึง600หนึ่งกลุ่มเนี่ยทำ600พวง
แล้วมีที่ขายพอเหรอตั้ง 600
แล้วเขาก็แบ่งกันใน600พวงเนี่ยก็คือขาย5คน
อ๋อ
ออกรถ5คันแล้วก็กลุ่มหนึ่ง10คนเนี่ยก็ออกรถมอเตอร์ไซค์5คันคันหนึ่งจะไป2คนคนหนึ่งก็ลงขายคนหนึ่งเฝ้ารถ
อ๋อ
นะคะก็คือออกมาอย่างนี้และในหนึ่งกลุ่มเนี่ยเขาทำ 600พวง
ค่ะ ค่ะ
600พวงและขายแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้ววันหนึ่งจะเหลือ 1,000 บาท
ก็แบ่งกัน
ก็มาลงกองกลาง
อ๋อ
หักต้นทุน หักค่าใช้จ่ายค่าหิวอิจิปาถะหมดแล้วเหลืออยู่ 1,000 บาทใน 1,000 บาทตรงนี้ก็มาใช้จ่ายในครัวเรือนหอมกระเทียมข้าวสารกะปิน้ำปลาสบู่ยาสีฟันว่ากันไปน้ำไฟทุกอย่างก็พอยืนอยู่ได้
ดีจัง ดีดีดี
นะคะ ซึ่งทำให้คนในชุมชนนั้นไม่ต้องมานั่ง
ค่ะ
ลักเล็กขโมยน้อย
เข้าใจ
ไม่มีไม่ต้องไปคิดขายยาไม้ยาบ้า
เราจะมาหากินด้วยลำแข้งของเราได้ภาคภูมิใจ
นะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ป้าแขกถามว่าคนที่ชมรายการสถานีประชาชนอยู่บอกโอ้โหอยากช่วยชุมชนสุขุมวิท 93 จังเลยเพราะว่าสามัคคีกันนะเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุช่วยกันเต็มที่ ช่วยยังไงได้บ้างอยากให้ช่วยยังไงบอกมาเลยค่ะ
ก็
หนึ่ง
หนึ่งก็คือถ้าพูดถึงอยากจะฝากอย่างนี้นิดนึงข้อสิ่งที่สำคัญข้อแรกเอาข้อแรกก่อนข้อช่วยยังไม่พูดจะขอข้อแรกก่อนพี่น้องเราที่อยู่ในชุมชนแออัดณวันนี้ดิฉันเองอยากจะร้องขอก็ขออนุญาตไหว้เลยว่าให้พี่น้องเราลุกขึ้นมารวมกลุ่มกันตั้งกลุ่มออมทรัพย์จดเป็นรูปสหกรณ์แล้วก็ทำเรื่องที่อยู่อาศัยไม่ต้องอยู่ในที่สลัมไม่ต้องอยู่ในที่บุกรุกตามคูคลองต้องการให้เห็นเป็นแบบนี้ในชีวิตป้าแขกนี้ป้าแขกเองเรียนรู้ความรู้แค่ป.3 ครึ่ง
ยังทำได้
แต่ก็ยังทำได้มีหนี้ 30-40 ล้านแต่เราไม่ท้อและไม่ถอยณวันนี้จะเหลือแค่
นี่
400,000 กว่าเศษๆนะคะ
สุดยอดจริงๆ
และเราก็ได้โฉนดมาให้เห็นอย่างชัดเจนนี่ก็คือจากทุกคนบอกว่าทำแล้วมันจะได้อะไรก็นี่แหละได้โฉนดถึงแม้ว่าที่ดิน 22 ตารางวา เศษๆนี้นะคะแต่เราก็ภาคภูมิใจในจังหวัดกรุงเทพมีที่ดินเป็นของเราเองเพราะเราย้ายถิ่นมาจากต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นพี่น้องคะอย่าคิดว่าเหนื่อยยากลำบากยุ่งไม่ให้คิดให้คิดรวมตัวกันอย่างชุมชนสหกรณ์ 93 นี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตำน้ำพริกทุกคนเนี่ยตำน้ำพริกแต่เดิมเนี่ยตำน้ำพริกครกน้อยๆ
เดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ต้องตำน้ำพริกครกใหญ่ตำเสร็จแล้วเขาจะตักใส่ถุงแล้วก็ไปแจกบ้านนู้นบ้านนี้
เป็นตัวอย่างที่ดี
แกงก็ต้องแกงหม้อใหญ่แล้วก็มีการจัดเวรเฝ้าระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่คือหลักการบริหารจัดการชุมชน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถามพวกเราที่มาในชุมชนบ้างนะคุณพี่ผู้ชายท่านนี้
ครับผม
เป็นหนึ่งในทีมงานร้อยพวงมาลัยหรือขับมอเตอร์ไซค์ขาย
ทั้งหมดเลยครับ
ทำทั้งหมดเลย
ทั้งหมดครับตั้งแต่ครูใหญ่เป็นภารโรงเลยครับทำทุกอย่างครับ
อ๋อเหรอคะ เหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะครับเราเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขมีลมหายใจคือมันต้องเหนื่อยทำงานต้องเหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยคือไม่ได้เงินนะครับ
ขออนุญาตด้วยความเคารพนะฮะ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าไปขายยาบ้าไม่ดีกว่าเหรอได้เงินเร็วกว่าสบายกว่าตอบว่า
ได้เงินเร็วแต่ก็หมดเร็วครับและเป็นที่ว่าทำลายชาติครับ
เข้าคุกเร็วด้วยตายเร็วด้วย
ครับ ครับสู้ทำแบบนี้ดีกว่าครับเหนื่อยเราได้เงินมาคือภูมิใจอะครับ
ทุกวันนี้
นี่แหละ คือน้ำพักน้ำแรงของเราเองครับ
ค่ะ
ครับ
ดีดีอ่ะคุณป้าข้างๆบ้างข้างหลังด้วยก็ได้นะฮะคุณลุงก็ได้นะฮะข้างไหนก็ได้ไม่ต้องแย่งกันนะฮะค่อยๆแบ่งกันนะฮะ
ครับ
ลุงดอนรองประธานลุงดอนรองประธาน
เอาลุงดอนลุงดอนขอเสียงลุงดอนนิดเดียวลุงดอนครับลุงดอนอยู่แผนกไหนครับลุงดอน
พูดไม่ค่อยชัด พูดไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชัด
ลุงดอนไม่ต้องพูดแต่พูดไม่ค่อยถนัดร้องเพลงอย่างเดียว
มัชยา
ลุงดอนลุงดอนอยู่แผนกไหนครับลุงดอนทุกวันนี้ร้อยพวงมาลัยหรือว่าช่วยทำอะไรลุงดอน
เป็นรองประธานนะ
โอ้
รองประธานสหกรณ์
รองประธานเลยเหรอคะ
รองประธานสหกรณ์นะฮะ
รองประธานสหกรณ์
อ๋อแล้วท่านรองประธานทำอะไรบ้างคะ
แต่เป็นก็เป็นที่ปรึกษาด้วยอะไรด้วยมีอะไรก็ แต่ประธานก็นั่นมาก็ เราก็จะบอกว่า
คอยนำข้อมูลที่ประธานบอกไปบอกชาวบ้านชักชวนกันให้ทำ
ก็ ครับครับ
ค่ะ คุณมัสยาบ้างคุณมัสยาอยู่ไหนคะ ถามคุณมัสยาตอนนี้นะคะชุมชนเราดีขึ้นมาเยอะเลย
ค่ะ
ที่ดินเราก็มีอาชีพเราก็มี
ค่ะ
นะคะอยากให้ช่วยเหลือยังไงเพิ่มเติมพี่มัสยา
ก็ช่วยเหลือเรื่องการตลาดต่างๆที่ชุมชนเราผลิตออกมานี่แหละค่ะ
ค่ะก็คือถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการสถานีประชาชนอยู่อาจจะเป็นบริษัทห้างร้านใดพอที่จะเจียดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ประจำให้เราไปตั้งแผงขายพวงมาลัยได้ก็บอกมานะคะหรือว่ามีหน่วยงานไหนอยากจะมีการจัดงานวันแม่วันครูวันเด็กวันอะไรที่ต้องใช้ดอกไม้เยอะๆก็บอกเรามาซึ่งดอกไม้ตรงนี้เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำเป็นดอกไม้จันทร์รอคนตายถึงขายดีอย่างเดียว
ค่ะ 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 <laughs>
ดอกไม้สดเราก็ทำได้
ค่ะ
จัดเป็นแจกันดอกไม้เราก็ทำได้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นงานฝีมืออย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับดอกไม้แต่ว่าบอกมาพวกเราหัดได้ทำได้
แบบ จำเป็นจำพวก
เอาว่าเลย
เป็นจำพวกใบแก้วใบหมากใบอะไรกลีบกุหลาบที่เสียแล้วกลีบกล้วยไม้ที่เราเด็ดออกมาแล้วเราสามารถคือแปลสภาพให้เป็นสิ่งสวยงามได้ครับแบบคล้ายๆรีไซเคิลขึ้นมาใหม่ครับเอาของที่ว่า เขาทิ้งแต่เราสามารถเก็บขึ้นมารีไซเคิลให้ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สวยงามได้ครับ
ได้
ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดมีบริษัทห้างร้านใดนะฮะป้าแขกที่เขาชมรายการอยู่เขาบอกโอ้โหเขามีสิ่งที่เหลือจากการผลิตของเขาเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยชุมชนสนใจไหมเอาไปไหมเผื่อไปประดิษฐ์เป็นของรายได้ก็ลองถามมาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะยินดีนะคะตรงนี้
ดีค่ะ
นะคะถ้าเผื่อว่าท่านที่ผู้ชมที่ได้เห็นแล้วนะคะถ้าเผื่อว่าจะติดต่อมานะคะ
หมายเลขโทรศัพท์
ก็ขอช่วยบอกนิดนึง 087 595 3080 ป้าแขกแล้วกันชื่อง่ายๆนะคะ
ค่ะหรือว่าจะโทรมาที่รายการสถานีประชาชนก็ได้เราจะเป็นเซลล์ให้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยขายให้ด้วยอีกทางหนึ่งจะบอกเบอร์ติดต่อให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะในสองกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ยังอยู่เคียงข้างกับพี่น้องชุมชนทุกชุมชนถ้าหากว่าใครสนใจนะคะอยากจะไปสมัครนะคะกับกรมส่งเสริมสหกรณ์หมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านพอจะบอกได้หมายเลขอะไรคะ
ค่ะ ค่ะจากสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครนะคะพื้นที่2
ค่ะ ค่ะ
02 914 5767ค่ะ
ลองโทรมาคุยกัน
ค่ะ
นะคะไม่ได้ยากเลย
ค่ะ
นะคะสำหรับการที่จะตั้งสหกรณ์ 029145767
ตั้งสหกรณ์ 5767ค่ะ
นะคะคุณพี่ยาดารอให้คำแนะนำอย่างใจดีอยู่ทหารเองก็เหมือนกันพร้อมที่จะลงพื้นที่ช่วยเหลือในทุกๆชุมชนใช่ไหมคะถ้าเกิดมีชุมชนไหนเขาบอกโอ้โหอยากให้ทหารเข้าไปสอนจังเลยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปแนะนำจังเลยติดต่อผ่านส่วนงานไหนได้บ้างคะ
ก็คือเรามีชุดจัดอยู่ตามทุกพื้นที่อยู่แล้วครับก็ขอให้ประสานไปที่หน่วยที่ใกล้ที่สุดเดี๋ยวเขาจะประสานกันเอง
ค่ะ
ทางข้างอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะอยู่ใกล้ทหารกองไหนก็ไปกองนั้น
ครับ
นะคะเอาละค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งพูดแล้วมันนะก็คือ
ให้ 30 วินาทีป้าแขก เพราะว่าเวลาจะหมด
ทางทหารก็ได้มอบวัวพระราชทานมาณวันนี้ก็มี6ตัวเพราะว่าทางท่านผู้ใหญ่ท่านเห็นว่าสหกรณ์
อ๋อ
93 นี้มีที่จำกัดปลูกผักก็ผักสวนครัวริมรั้วกินได้ปลอดสารพิษ
อ่ะเข้าใจ
ก็เลยให้ มอบวัวมาให้ณวันนี้
ค่ะ
มี6ตัวก็มีท้องบ้างกันแล้วก็มีนะคะค่ะ
นี่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเรานะคะถ้าหากว่าชุมชนไหนที่ชมรายการสถานีประชาชนอยู่นะท่านอยากพัฒนาตัวเองหรือว่าท่านได้พัฒนาตัวเองแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีนะสามารถเขียนเล่าเรื่องราวของชุมชนท่านหรือว่าโทรศัพท์มาบอกกล่าวก็ได้นะคะเราจะได้ติดตามนะคะไปทำข่าวแล้วก็มาเผยแพร่แล้วอยากนำเสนอเรื่องดีๆมุมมองดีๆในสังคมของเราเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจคนในสังคมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านอย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้นะคะทีมงานทุกๆคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษมพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ